สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ
นี่ค่ะ
นี่สิพาพี่พาน้องมาปลูกบักถั่วดินเด้อค่ะ บักถั่วลิสงเฮานี่ล่ะพี่น้อง หยอดจังได้วิธีหยอดนะใส่ขุมละจักเม็ด
ราคา
ใส่ละ 4 เม็ด 5 เม็ด
คุ้มละสี่ในห้าในไปสั่นละค่ะ
แล้วก็โรยปูนขาวค่ะโรยปูนขาวแล้วก็กลบ
ใส่ปูนขาวลงน้ำ ทำการเกษตร
เอาพอได้ต้มกินเนาะบ่ได้ซื้อได้ขายดอก
พอได้ต้ม แม่น
เอาพอบ่ได้ซื้อเพิ่น
บ่ได้ซื้อเพิ่นก็ดีแล้ว เฮ็ดกินซะละพี่น้องเอ้ย
บัดต้มละเอิ้น FC มากินนำเด้อบัดต้ม ถ้าเบิ่งผลผลิตบัดเวลากู้ก่อนบัดนี้
เบิ่งผลผลิต
ถ้าได้หลายสิเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำดอก
แม่น
ถ้าไผอยากก็ขอที่อยู่มา สิฝากลงไปให้กินค่ะ
เทิงกินเทิงขาย ถ้าได้หลายก็เทิงกินเทิงขายซะละพี่น้อง
พอได้ปันพี่ปันน้องกินนะคะพี่น้อง
ปันน้องไปกินน้ำ
เดี๋ยวตี้เดี๋ยวตี้ เดี๋ยวตี้มานี่แล้วมาช่วยปลูก
หมาก็มา
ถั่วดินนะแล้ว
ปลูกซอยได้เยอะนี่
เดี๋ยวตี้เดี๋ยวตี้ อ้าวนี่วิธีการจอกจอกจังไดค่ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นหลุมหลุมนี่ล่ะค่ะหลุมจอกจอกนี่ นี่แม่ทองสิพา หมู่บ้านนี่ไปดำนาพี่น้องเมื่อนี้มาปลูกบักถั่วดิน ถั่วลิสงค่ะ
ลงทงแล้วก็ขึ้นโคก
ชีวิตเกษตรกรโอ้ยใจมันทุกข์มันยากให้ค่ะพี่น้องเอ้ยแม่ทองแม่ ทุกข์ยากให้ปากกำกินมันหมกแต่บ่กินหมกมันปากก็บ่ดำปานนี้
แม่นถูกต้อง
ใจแม่นผู้ให้ทายเป้ ลูกผัวขั้วก้นก็บ่มีพี่น้องเอ้ยได้ต้นศาสตร์เอาเถอะ อะไรลูกอะไร
ว่าแม่สิหาตื่มก็บ่แม่นตัวติ
มาช่วยทำนาแล้วมาช่วยทำงานเร็ว
มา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 ปลูกซอยกันนี่
เดี๋ยวตี้เดี๋ยวตี้มาช่วยทำงานเร็ว เอามือมานะมือมา มือมา มือมา <laughs> อ้าวน่ารักไหมอ้าวไม่เอาไม่เอาไม่เอาชนกล้องลูกไม่เอา ไม่เอาชนกล้องชนกล้อง <laughs> สิขึ้นเกาะแม่ท้องค่ะพี่น้องยานกล้องตก ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปช่วยทำงานเร็ว ไปช่วยทำงานเร็ว
ตัวดินซอยแน่นี่มา
นี่กบละค่ะนี่พี่น้องนี่ตอนนี้แม่ท้องกบแล้ว ทำอะไรกันฮะ เจ้าก็สิรักขามรุ่นแต่ฮะ ตัวเมียค่ะตัวเมียเดี๋ยวตี้ ปลูกบักถั่วลิสงพี่น้องเอ้ยไปแต่ตอนพี่ตอนน้องตอน FC เด้อบัดได้ผลผลิตละจงที่อยู่มาหาแม่ทองแม่ทองสิฝากไปกิน ผู้ละโล2 โลเด้อพี่น้องเด้อ
ดกเป็นดก
ว่าสิใส่อันนั้นอยู่ได้ว่าสิใส่ฟาดโกอยู่ ว่าจะฟาดโกมาฉีดลองเบิ่ง
ลองเบิ่งได้ผลดีปลูกหลายกว่าเก่า ฝากพี่ฝากน้องไป
บุญถ้าได้หลายก็สิปะสิได้ฝากเพิ่นผู้ละกระสอบกระสอบอยู่
กระสอบไปโลด
นั่นใครคนช่วยทำงานนะ สองเอื้อยน้อง นั่นมานั่งเบิ่งได้เย็นมานั่งเบิ่งแม่ทองเฮ็ดเวียกนี่บ่ซอยเลยนี่ นี่ มีแต่ซอยกินค่ะบ่ได้ซอยเฮ็ดนี่ เดี๋ยวเต้เดี๋ยวเต้ เดี๋ยวเต้ เดี๋ยวเต้เดี๋ยวเต้ สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะสวัสดีค่ะเลิฟเลิฟ